FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันนา รายการที่จะทำให้คุณผู้ฟังได้สำรวจและทำความรู้จักผลผลิตทางการเกษตรชนิดต่างๆ จากการสัมภาษณ์ผู้ผลิตไทยโดยตรง วันนี้อยู่กับผมณัฐพงศ์ คุณผู้ฟังครับ หากพูดถึงอะโวคาโดแล้วนั้น อะโวคาโดก็ถือเป็นผลไม้ที่กำลังมาแรงในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมา เนื่องจากนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะครับ เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศเรามากขึ้น ทำให้ผลไม้อย่างอะโวคาโดที่แต่ก่อนปลูกเฉพาะโครงการหลวงได้รับความนิยมมากขึ้นมากเลยทีเดียว ทำให้เกษตรกรทางภาคเหนือเริ่มหันทยอยมาปลูกอะโวคาโดกันเป็นจำนวนมากขึ้น แต่ก็ยังไม่เพียงพอนะครับสำหรับผู้บริโภคที่มีแนวโน้มสูงขึ้นทุกปี และวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรผู้ปลูกอะโวคาโดกันครับว่าเขามีเทคนิคพิเศษอะไรกันบ้างสำหรับครั้งนี้ครับเราได้รับเกียรติจากเจ้าของสวนอะโวคาโดเหมือนฝันจังหวัดตากขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่เปาด้วยนะครับ ครับก่อนอื่นให้พี่เปาช่วยแนะนำตัวเพิ่มเติมให้กับคุณผู้ฟังรู้จักหน่อยครับ
ครับผม พี่เปานะครับ คือพี่เปาสวนอะโวคาโดเหมือนฝันนะครับ อยู่ จังหวัดตากอำเภอเมืองนะครับ
ครับพี่เปาครับในตอนเริ่มต้นตอนแรกครับทำไมตัวพี่เปาเองถึง
ครับ ครับ
มาสนใจในการปลูกอะโวคาโดได้ครับ
อ๋อตรงนี้คือแรกๆแล้วคือผมเป็นคนที่ว่า เป็น ชาวแบบปลูกผักปลูก ลุยอะไรเนี่ยนะแต่ว่าหลังๆแล้วผมดูแล้วตลาดมันไปไม่ได้แล้วก็เรา แบบลงทุน รุ่นต่อรุ่นอย่างนี้เนาะคือความเสี่ยงมันสูงแล้วก็ผมก็เลย นั่งดูตรงตลาดดอยมูเซอร์เนาะแล้วก็ช่วงนี้ช่วงหลายประมาณ4-5 ปีที่ผ่านมานี่คือราคาไม่เคยขยับแบบไม่เคยตกต่ำอะเนาะผมก็เลยคิดว่า ถ้าผมหันมาปลูกอะโวคาโด แล้วก็ผมจะได้ แบบเราจะได้มี อาชีพที่มั่นคงนะครับเพราะว่าเราทำลุยทำผักพอดีนี่ มันช่วงที่ราคาดีก็ดีราคาไม่ดีก็ไม่ดีเราก็บางครั้งเราก็ขาดทุนอย่างนี้นะครับผมก็เลยหันมาปลูกอะโวคาโดว่าเผื่อว่าราคา
อืม
จะดีขึ้นนี้นะครับผมก็เลยปลูกอะโวคาโดมา ประมาณสัก5-6 ปีได้ครับ
อืมแล้ว อะโวคาโดที่ สวนของพี่เปาเองครับตอนนี้มีกี่สายพันธุ์ครับ
ผมมีอยู่ประมาณสัก4-5สายพันธุ์ครับ
มีสายพันธุ์อะไรบ้าง
ประมาณ 4-5สาย
มีสายพันธุ์อะไรบ้างครับพี่
อ๋อ อ๋อช่วงนี้ก็มีแฮท บัคเนีย ตีเปสาร บุต7บุต8ประมาณนี้นะครับแล้วก็พิงเกอร์ตันนะครับ
อืม ในตอนเริ่มแรกอะครับที่พี่เปาจะเริ่มปลูกครับพี่เปา
ครับ
ไปเริ่มหาสายพันธุ์หรือว่ามีวิธีการเลือกสายพันธุ์อย่างไรบ้างครับเพื่อเหมาะกับที่สวนของตัวเอง
อ๋อ อ๋อเรื่องสายพันธุ์ตรงนี้คือแรกๆผมก็ปลูกเป็น พันธุ์พื้นเมืองทั่วไปแล้วก็หลังจากนั้นที่ผมปลูกได้สัก ประมาณปีหนึ่งหรือยังไม่ถึงปีพอดีมี ทางศูนย์พัฒนาชาวเขาเขามีโครงการบอกว่า อยากจะส่งเสริม เกษตรกรที่มีผู้ที่สนใจปลูกอะโวคาโดนี้ ให้เราเขียนรายชื่อแล้วก็เขาจะ จัดอบรมพอดีพวกผมก็จัดกลุ่มตั้งกลุ่มแล้วก็ ส่งรายชื่อไปทางศูนย์พัฒนาชาวเขา แล้วเขาก็ทำเรื่องไปที่
อืม
ทุ่งเริงเกษตรอะไรนะโครงการหลวงทุ่งเริงแล้วก็เราก็ไปดูงานที่ทุ่งเริงนะครับ
ครับ
แล้ว ผมก็ดูงานเสร็จแล้วผมมีความมั่นใจว่าผมกลับมาแล้วผมต้องทำให้ได้ แล้วจริงๆทุกวันนี้ประมาณช่วงนั้น จากนั้นมาเดี๋ยวนี้ประมาณสัก4-5 ปีเดี๋ยวนี้ผมก็ทำได้จริงๆนะครับผมทำได้จริงๆ
อื
ครับ
ม
ครับ
ครับผม ครับพี่เปาพอจะรู้ไหมครับว่าพันธุ์อะโวคาโดครับที่นิยมปลูกในประเทศไทยเนี่ยครับมีสายพันธุ์ไหนบ้างครับ
อ๋อที่ในประเทศไทยนี้คือ ในประเทศไทยนี้จริงๆเลยผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ว่าคือส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมที่ สวนผมนี่คือผมใช้สายพันธุ์ ดัคเนียแล้วก็บู7บู8สองตัวแล้วก็ ตัวปีเตอร์สัน ประมาณสี่ตัวเนี้ยคือพื้นที่ผมนี่เหมาะมากเหมาะมากมากเลยนะครับ
อื
แต่
ม
ตัวแฮมนี่ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าแฮมรู้สึกว่า พูดถึงผลผลิตแล้วก็ต่อต้นต่อปีเป็นเงินนี่แฮมยังสู้ไม่ได้นะครับ เฉพาะพื้นที่ผมนะ
ครับผม
ครับ
แล้ว พันธุ์อะโวคาโดไหนที่ รสชาติเขาจะดีที่สุดอะครับพี่ในมุมมองสำหรับตัวพี่เปาเอง
อ๋อถ้าเป็นรสชาติที่ดีนี่คือแฮท แล้วก็ แฮทแต่ว่าคือ แฮทนี่เป็นรสชาติที่ดีที่สุด
ครับ
ดีที่สุดเลยนะ แต่เราก็ต้องดูว่าระดับน้ำทะเลของเราเนี่ยอยู่เท่าไหร่
อืม ครับ
ถ้าระดับน้ำทะเลของเราอยู่ต่ำเกินแฮทตัวนี้ก็ผลผลิตก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคือถ้าจะให้ ชัวร์ที่สุดก็คือสำหรับตัวผมนะ มีบูธ7บูธ8แล้วก็บัคคาเนียปีเตอร์สัน ประมาณสี่สายพันธุ์เนี่ยคือพื้นที่ประมาณระดับน้ำทะเลประมาณสัก600-700อย่างนี้ก็คือโอเคว่าผ่านเกณฑ์เลยนะครับผ่านเกณฑ์
อืม
ครับครับครับสำหรับตัวผมนะมุมมองตัวผมนะ
ครับผม ครับพี่
ครับผม
แล้วที่สวนของพี่เปาเนี่ยครับมีวิธีการปลูกการดูแลอย่างไรบ้างครับตั้งแต่เริ่มกระบวนการปลูกตั้งแต่ดินปลูกเอยระยะปลูกเนี่ยครับช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อระยะปลูกผมก็ คือ แรกๆเลยผมก็ ปลูกไว้สักประมาณปีสองปี
ครับ
ผมก็ไปเสียบยอดจากต้นเลยนะเสียบยอดจากต้นแล้วก็เราก็เมื่อเราเสียบยอดติดแล้วเราก็ ดูแลต้นแล้วก็การดูแลเราก็ ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดนะครับใช้เครื่องตัดหญ้าตัดแล้วก็ถ้ามีแมลง กวนเราก็ฉีดยา กันแมลงเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเรื่องแมลงผมก็ไม่ค่อยฉีดเท่าไหร่นะปีหนึ่งก็จะ
ครับ
ฉีดช่วงที่ว่า เริ่มแตกดอกที่มีแมลงกวนนิดหน่อยนะ
อืม
แต่ใบอ่อนแต่ใบอ่อนนะครับ
ครับ
แต่เรื่องแมลงก็ไม่ค่อยมีปีหนึ่งผมฉีดประมาณครั้งหนึ่ง แล้วก็ส่วนพวกหญ้าพวกนี้ก็ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดนี้นะครับ
อืม
การดูแลไม่ยากนะครับคือการทำอะโวคาโดแล้วการดูแลไม่ยากเลย คือเน้นที่สุดก็คือเราเน้นเรื่องไฟอย่าให้ไฟคอก ถ้าไฟมามันคือจะตายหมดนะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วมีการให้น้ำให้ปุ๋ยยังไงบ้างครับพี่
อ๋อน้ำช่วงนี้ผมก็มีให้น้ำเป็นช่วงๆนะครับถ้าหน้าแล้งถ้าใจดีก็มีน้ำ ครับปุ๋ยเรื่องปุ๋ยนี่เราก็ ถ้าผมจะใส่ปุ๋ยผมจะใส่ปุ๋ยช่วงที่เขาเริ่มดอกนี่นะครับ เริ่มดอก ก็ใส่ปุ๋ยแบบเป็นพวกขี้ไก่ขี้หมูพวกนี้นะครับผมจะเน้นพวกชีวภาพพวกนี้โดยส่วนมากนะครับ
อืม ครับผม
ครับ
อ๋อแล้ว สภาพภูมิอากาศแบบไหนครับพี่ที่เหมาะสมในการปลูกอะโวคาโดบ้างครับ
สภาพภูมิอากาศก็คืออย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนแล้วคือว่า เราก็ต้องดูระดับน้ำทะเล
ครับ
อากาศก็คือค่อนข้างที่ว่าเป็น แบบพื้นที่สูงหน่อยนึงแล้วก็ค่อนข้างไม่ต้องร้อนมากนะครับคืออะโวคาโดนี้มันชอบพื้นที่ที่ว่าร่มเย็นนิดหน่อยนะครับ
ครับผม
ถ้าร้อนร้อนเกินนี่คือเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับต้นไม้พวกนี้นะครับ
อืม
ครับ
ครับ
ชอบอากาศเย็น ต้นไม้ชอบอากาศเย็นนะครับ
ครับผมแล้ว
ครับครับ
ปลูกไปประมาณกี่ปีครับถึงเริ่มเก็บผลผลิตได้ครับพี่
อ๋อปลูกผมก็ประมาณก็ 4 ถึง 5 ปีครับเพราะว่าผมปลูกต้นตอไว้2 ปีแล้วก็ผมเสียบย่อย2 ปีก็เป็น4 ปีใช่ไหม
ครับผม
ปีที่สี่ก็เริ่มเห็นรูปร่างลักษณะว่าเออนี่คือเราเสียบยอดแล้วเราได้กินนี้นะแต่ว่าพอเข้าปีที่ห้าเราก็เริ่มได้ตังค์ ปีที่หกที่เจ็ดของผมนี่ปีเข้าปีที่เจ็ดแล้วปีนี้ผมก็ ปีนี้ผมได้ประมาณ6 ตันใกล้ๆ7 ตันนะครับ
อืม
ต่อ 6 ตันใกล้ๆ7 ตัน ช่วงนี้ผมขายอยู่หน้าสวนก็50 ถึง 60 บาทนะครับ
ครับ แล้ว
ครับ
ต้น ต้นหนึ่งเนี่ยครับ ได้ผลผลิตประมาณกี่กิโลกรัมครับ
อ๋อขณะนี้คือผมเก็บต่อต้นเฉลี่ยแล้วประมาณ ต้นหนึ่งก็2 ถุงปุ๋ย3 ถุงปุ๋ยก็ประมาณสัก 70 80 ถึง 100 โล ประมาณนี้นะครับ อาจจะ100เศษนิดๆโดยประมาณเพราะว่าต้นผมยังไม่ค่อยใหญ่นะครับ
อืม ครับพี่ แล้ว
ครับครับครับ
อะโวคาโดนี้เขาให้ผลผลิตทั้งปีเลยไหมครับหรือว่าปีละครั้งครับ
อ๋อปีละครั้งครับปีละครั้งปีละครั้ง
อืมส่วนใหญ่จะออกผลผลิตช่วงเดือนไหนพี่
คือ คือของผมนี่คือจะ ออกผลผลิตช่วงตั้งแต่ กรกฎาสิงหากันยาตุลาเนี่ยครับ4 เดือน
อืม
ตุลาเพราะว่ากรกฎานี่คือมันจะออกช่วง ตัวไหนนะตัว ปีละสามจะออกกรกฎาประมาณกรกฎาสิงหาใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ปีเตอร์สันออกเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมาต่อตัวบัคเนียกับบูธ7บูธ8บูธ7บูธ8ก็จะประมาณสิงหาเข้ากันยากันยาเข้าตุลา
ครับผม
ช่วงนี้นะครับครับ
อืม แล้วพอเขาให้ผลผลิตเสร็จแล้วเนี่ยครับพี่เปามีการตัดแต่งทรงพุ่ม
ครับแล้ว
ยังไงครับหลังจากที่เขาให้ผลผลิตแล้ว
อ๋อมีครับคือในรอบ1 ปีคือจากที่ว่าเราเก็บผลผลิตเสร็จแล้ว
ครับ
ต้นมันก็จะดูโทรมหน่อยนึงใช่ไหม
ครับ
เราก็จะ ดูว่ากิ่งไหนที่มันเป็นกิ่งที่แก่แล้วก็กิ่งที่มัน เยอะเยอะไปเราก็ใช้กรรไกรตัดกิ่งแต่งกิ่ง เป็นบางส่วนนะครับเราอย่าไปเสียดายนะครับเป็นบางส่วนเพื่อว่าเขาจะได้แตกใบใหม่
อืม
สร้างเซลล์ใหม่นะครับ
ครับผม
ครับ
ครับ ปัจจุบันนะครับที่ฟาร์มที่สวนของ พี่เปาเองครับตอนนี้มีอะโวคาโดกี่ต้นแล้วครับ
อ๋อในสวนผมช่วงนี้ก็มีโดยประมาณก็สัก400-500ต้นได้อยู่ครับ400-500ต้น
อืม400-500 ต้นครับผม
ครับครับ ครับครับผม
ครับ พูดถึงเรื่องการขยายพันธุ์ที่ตอนแรกที่พี่เปาบอกว่าพี่เปาปลูกต้นตอไปก่อน2 ปีแล้วก็เอามาเสียบยอดนะครับคือต้นตอเนี่ยครับเป็นต้องเป็นต้นพันธุ์ไหนครับถึงจะมีความแข็งแรง
ครับ ครับ คือ ต้นตอโดยที่ผมปลูกจากประสบการณ์ผมนี่คือ เราเลือกเม็ดที่ใหญ่แล้วก็สมบูรณ์เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ
ครับ
หมายใหญ่แล้วก็สมบูรณ์แล้วก็ผมใช้ ช่วงแรกๆผมก็เอามาเพาะกล้าแล้วผมไปปลูกแต่หลังจากนั้นแล้วผมไปศึกษาแล้ว เพื่อนผมบอกว่าเอาเม็ดที่ใหญ่และสมบูรณ์อ่ะ ไปเราวัดระดับแถวแล้วก็ วางดินเลยวางในดินเลยแล้วก็เราดูแลให้มันงอกนี้แต่ถ้าอย่างนี้นี่เขาจะแข็งแรงกว่า ช่วงนี้ผมก็ใช้สูตรนี้เลยนะ
อืม ครับ
คัดเม็ดที่ใหญ่แล้วก็สมบูรณ์นะครับเป็นพันธุ์พื้นเมือง แล้วก็ ไปปลูกแต่พื้นเมืองนี่เราคัดแล้วเราต้องดูต้นแม่ว่าเขาแข็งแรงจริงๆนะครับแข็งแรงจริงๆแล้วก็เราคัดลูกแก่แล้วก็ เอามาบ่มแล้วก็พอมันสุกแล้วก็ เนื้อของเขาเราก็ไปแจกพี่แจกน้องกินแต่ว่าเม็ดเนี่ยเราเอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็
ครับ
ไป ขุดหลุมเตรียมหลุมไว้แล้วก็ไปวางกับดินเลย แล้วก็มันขึ้นแล้วก็ดูแลเรื่องไฟเรื่องให้น้ำแค่นี้เดี๋ยวก็โตมานะครับ ประมาณปีสองปีก็เสียบยอดเลย เสียบจากต้นเลยนะในไร่เลย
อืม
ครับนี่ไวมากไวมากไวมาก
ครับ
ครับจากประสบการณ์ที่ผมทำนี่ผมทำอย่างนี้นะครับ
อ๋อ แล้วแสดงครับผม
แต่บางคือบางคนนี่เขา เสียบถุงแล้วก็เข้าถุงไปปลูกอย่างนี้นี่คือผมดูแล้วมันช้าแต่ถ้าหลักการที่ผมทำจาก เพื่อนที่เขาแนะนำผมนี่ผมทำนี่ไวไวไวมากไวมาก
อื
ครับ
ม ครับแล้วแสดงว่าถ้าเราซื้ออะโวคาโดมาเนี่ยครับพี่ถ้าเราอยากเอาไปปลูกเราก็สามารถเอา เมล็ดอะโวคาโดเนี่ยไปฝังดินได้ใช่ไหมครับพี่
ถ้าฝังดินก่อนฝังดินก่อนสักปีสองปีพอปีสองปีพอมันใหญ่ปุ๊บเราก็ไปไล่เสียบยอดในการแปลงเลยถ้าอย่างนี้ได้นี่คือผมฟันธงว่าชัวร์แน่นอน ไม่มีการตายนะครับแล้วก็มันจะแข็งแรงมาก
อืมครับผม
ครับ ครับ
แล้วจากประสบการณ์ของ พี่เปาเองครับเคยประสบปัญหาอะไรบ้างครับระหว่างการดูแลอะโวคาโดเช่นเจอโรคหรือว่าแมลงบ้างไหมครับ
อ๋อตัวนี้ก็เจอครับเจอ โรคที่ผมแก้ช่วงนี้ผมแก้ไม่ตกเลยคือว่า ต้นมันสวยๆอยู่ๆมันก็เหี่ยวเฉาเนี่ยผมก็เคยเจอนะครับเหี่ยวกิ่งหนึ่งก็ค่อยเหี่ยวก็ค่อยเหี่ยวนี่ผมเจอตัวนี้ผมยังแก้ปัญหาไม่ได้เลยนะครับ มีแต่ก็ส่วนน้อยนะ มีบ้างปีนึงก็เจอต้นสองต้น มีนะครับ
อืม แล้วจัดการยังไงอะครับพี่
อ๋อถ้าวิธีจัดการของผมคือ ผมจะสังเกตว่าถ้าต้นไหนถ้ามันเริ่มมีอาการอย่างนี้ เราดูจากต้นแล้วบางทีแมงมันเข้า เจาะต้นเราก็ต้องดูว่ามี ถ้าแมงเจาะปุ๊บแล้วมันจะมีแมงเข้าไปข้างในเขาจะขี้ออกมาเนาะ
ครับ
ขี้ออกมาเป็นขาวๆหรือเป็น คือมันจะมีตำหนิออกมาจากต้นแล้วก็ ผมก็จะใช้ยาฉีด เข้าไป ถ้าอย่างนี้ถ้าเราเห็นทันช่วงที่ว่าเขาเริ่มมีอาการถ้าเราเห็นทันช่วงนี้เราก็ป้องกันได้เป็นบางส่วนนะครับแต่ก็ไม่100%นะครับ เป็นบางส่วน
อืม
ครับถ้าลามไม่มากเราก็
ครับ
ป้องกันได้แต่ถ้าเกิดลามเยอะๆ เราก็ต้อง ยอมตัดกิ่งใดกิ่งหนึ่งออกเลยแล้วก็ไว้กิ่งข้างหนึ่งอย่างเงี้ย วิธีแก้นี่
อืม
มันอย่างนี้นะครับที่ ผมแก้ทุกวันนี้นะ
ครับ คุณผู้ฟังครับเรามาพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนแล้วมาพูดคุยกันต่อในช่วงต่อไปกับ FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
มันหมดยุคแล้วที่ต้องเดินทางไปเช็คผลผลิตกับเกษตรกร มันหมดยุคแล้วที่ต้องคอยปวดหัวกับการวางแผนการจัดซื้อ มันหมดยุคแล้วที่ต้องยุ่งยากกับการสำรวจราคาสินค้าเกษตร ถึงเวลาแล้วที่คุณจะบอกลาวิธีเดิมๆ เราขอเสนอ Cropper ตัวช่วยจัดหาผลผลิตทางการเกษตรสำหรับภาคธุรกิจ เราจะช่วยวางแผนและยังช่วยสำรวจราคาผลผลิตจากฟาร์มเกษตรกรทั่วประเทศได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้งานจริงกันครับ หลังจากที่ได้ลองใช้บริการแล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณซาร่า
มันสุดยอดมากเลยค่ะจอร์จตั้งแต่บริษัทเราใช้ Cropper แล้วก็ไม่ต้องจ้างพนักงานเพิ่ม แถมฝ่ายจัดซื้อยังรองรับออเดอร์ลูกค้าได้มากขึ้น และไม่น่าเชื่อเลยว่ามันทำให้ลูกค้าประทับใจเรามากจริงๆเลยค่ะจอร์จ
หากสนใจที่จะใช้บริการในการจัดหาผลผลิตทางการเกษตร สนใจติดต่อได้ที่ 093 317 1414 ย้ำ 093 317 1414 เรื่องจัดหาผลผลิตไว้ใจ Cropper
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ FarmerSpace Podcast ในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับ ที่สวนของพี่เปาครับตอนนี้ครับ
ครับ
มีราคาขายอะโวคาโดแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์เนะครับ ขายยังไงบ้างครับ
ครับ อ๋อคือ ช่วงนี้คือถ้า สายพันธุ์หน้าสวนผมถ้าช่วงนี้บัคคาเนีย กับตัวบูธพอดีนี่ ผมขายหน้าสวนก็อยู่ถ้าเป็นเบอร์ใหญ่ผมก็ขายอยู่60 บาทถ้าเป็นเบอร์รองมาก็50 55ถ้าเป็นเบอร์เล็กเลยผมขายอยู่40 บาทนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ
อืมครับ
ครับ แล้วถ้าเป็นตัวแฮทถ้าเป็นเบอร์ใหญ่ผมก็จะขายอยู่120 130 บาท ถ้าเป็นเบอร์กลางๆรองๆก็100แต่ถ้าเป็นเบอร์เล็กเลยผมอยู่ในเกณฑ์60 ถึง 70 บาทอย่างนี้นะครับหน้าสวนหน้าสวน
อืม
ครับครับครับ
ครับแล้วมีขายต้นพันธุ์ด้วยไหมครับพี่เปา
อ๋อต้นพันธุ์คือของผมนี่คือปีนี้ผมเตรียมได้ไม่เยอะผม จำหน่ายไปหมดแล้วแล้วก็ช่วงนี้ผมกำลังเพาะใหม่ ถ้าใครสนใจก็ คิดว่าสักเดือนสองเดือนก็ น่าจะได้นะครับแต่รุ่นที่ใหญ่แล้วนี่คือผมขายไปหมดแล้วครับ
อืมแล้วขายต้นละเท่าไหร่ครับพี่
เอาถ้าผมไม่เสียยอดก็ ถ้ามารับถึง หน้าสวนเลยผมก็ขาย25 30 บาท แต่ถ้าเกิดเราขนส่งเราก็คิดค่าขนส่งอีกทีนึงนะครับ
อืม มีช่องทางการขายที่ไหนบ้างครับพี่ทั้งออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ฮะ
อ๋อคือช่องทางผมขายคือผมทำได้กล้าผมก็ ถ่ายรูปแล้วก็ผมก็ส่งแบบ ทางไลน์หรือว่าส่งทางแบบ แบบว่า ส่งทางไลน์บ้างเราก็โพสต์ขายไปอย่างนี้นะครับแล้วก็พอดีมี
อ่า
เราอยู่ในกลุ่มใช่ไหมผมอยู่ในกลุ่ม
ครับ
Avocado Thailand
ครับผม
ตอนนี้ปุ๊บคือเครือข่ายมันสูงเนาะแล้วก็แค่เราโพสต์ไปถ้าเขาต้องการเขาก็ ตอบมาเราก็ตอบไปว่าเออนัดจุดจะส่งตรงไหนกี่เท่าไหร่อย่างนี้นะครับเรื่องราคาก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อื
แล้วแต่เราส่งใกล้หรือไกลอย่างนี้นะครับ
ม ครับผม
ครับครับ
ครับแล้ว ที่ฟาร์มของที่สวนของพี่เปาอะครับมี
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วคือจะขายให้กับลูกค้าที่เป็น ออนไลน์เลยใช่ไหมครับ
อ๋อคือของผมนี่คือทั้งออนไลน์แล้วก็ทั้ง พ่อค้าที่เขามาซื้อแบบ ซื้อเยอะอย่างนี้นะครับผมก็คือขายได้ทุกรูปแบบครับทุกรูปแบบแล้วแต่ลูกค้าเขาจะมานะครับ
ครับ อืม
ถ้าออนไลน์อย่างเดียวนี่ผมว่าเขาซื้อไม่หมดแน่นอนคือผม
มีปริมาณเยอะใช่ไหมฮะ
ขายส่งบางทีผม ครับเพราะว่าผมขายปีนี้ผมตั้ง6-7 ตันอย่างนี้นะครับถ้าออนไลน์นี่ผมไป
อืม
ไม่หมดแน่เพราะอะไรออนไลน์นี่มันน้อยนะครับ
ครับผม
ส่วนมากผมจะขายเป็น400-500 โลหรือเป็นตันอย่างนี้นะครับ
อ๋อ ก็คือก็
ครับครับถ้าออนไลน์ก็100 200 50 โลอย่างนี้นะครับขั้นต่ำก็50
ครับ
โล
อื
ครับ
ม ครับ
ครับ
ถ้ามีคนที่สนใจอยาก จะลองปลูกอะโวคาโดบ้างนะครับ พี่เปาจะมีคำแนะนำอย่างไรสำหรับผู้ที่สนใจที่อยากจะลองปลูกบ้างครับ
ครับ อ๋อสนใจอยากจะลองปลูกก็ถ้าเขาสนใจลองปลูกก็ถ้าเกิดว่า ถ้าเขาอยู่ไกลจากพื้นที่ของผม ก็ให้เขา ไปหาพื้นที่ที่ว่าใกล้บ้านที่ว่ามีต้นอะโวคาโดแล้วก็ปลูก แล้วเขาก็น่าคือถ้ามีคนขายต้นอะโวคาโดเขาก็ น่าจะมีคนที่เสียบยอดเป็น แต่ถ้าเกิดว่าเขาติดต่อผมโดยตรงเลยผมก็จะ
อืม
เสียบยอดให้ จับถุงแล้วก็ให้เขาปลูกไปเลยหรือว่าให้เขาปลูกได้แล้วเขาก็ติดต่อผมแล้วก็ผมก็ไปเสียบยอดให้เขาก็ได้นะครับ
ครับ
มันมีหลายวิธี
อ่า
ครับครับ
ครับผมแล้วพี่เปาคิดว่าอนาคตของตลาดอะโวคาโดนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ
อนาคตตรงนี้ผมก็คิดว่า สำหรับตัวผมนะก็คือ ช่วงนี้นี่ยังไปได้นะแต่ว่านานๆไปผมก็ดูต้องดูที่ว่ามัน ตลาดอะโวคาโดเนี่ย อะโวคาโดมีเยอะหรือว่ามีน้อยตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ มันปัญหาหลักๆช่วงนี้ผมหนักใจที่สุดก็คืออะโวคาโดต่างประเทศเข้ามาตีเรา เขามาตีของไทยนี่คือเขา
อ๋อ
น่าจะของเขามาถูกเขาตีของไทยนี่คือ เช่นยกตัวอย่างง่ายๆของเวียดนามอย่างเงี้ยเวียดนามมาเขาก็ มาขายถูกเนาะทางเราก็แย่
ครับ
ครับของเวียดนาม แต่ถ้าเวียดนามไม่มานี่คือคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะเรื่องตลาด
อืม ก็คือ
ครับครับ
พูดง่ายๆก็คือถ้าเราขายเฉพาะในประเทศของเราเองถ้าไม่รับของต่างประเทศเข้ามานี้ยังไงเกษตรกรที่ปลูกอะโวคาโดก็ต้องได้ราคาที่ดีแน่นอนใช่ไหมครับพี่
ครับครับครับ ครับครับ ดีแน่นอนคือช่วงนี้คือของต่างประเทศเขาเข้ามาตี อันนี้คือผมพูดตามหลักความคิดที่ว่าทุกวันนี้ผมเห็นในภาพเลยนะ
ครับ
ครับครับ
อืมแล้วของส่วนที่พี่เปาเองครับ มี อะโวคาโดที่ส่งไปต่างประเทศบ้างไหมครับณตอนเนี้ยครับ
ครับตอนนี้ก็ยังไม่มีครับยังไม่มีเพราะว่าผมยังมี ยังไม่มากคือเราถ้าเราติดต่อแล้วระดับประเทศนี้แล้วคือของเราต้องมี เยอะแล้วก็เราต้องมีเพื่อนหลายๆกลุ่มว่า หลายๆแปลงว่าคือถ้าเราส่งแล้วเราต้อง ออเดอร์เราส่งต้องเยอะไงถ้าเกิดผมแค่5-6 ตันเนี่ยถ้าเราส่งก็ได้แค่ล็อกเดียว
อืม
นี่ก็หมดแล้วแต่คือผมไม่รู้ว่าของเวียดนามเขามีขนาดไหนแต่ว่าเขาตีฝั่งไทยมาก
ครับ
เขามาฝั่งไทยมากช่วงนี้นะครับ
อืม
คือง่ายๆว่าคือฝั่งไทยและอะโวคาโดยังมีไม่เพียงพอเขาก็เลยต้องสั่งนอกมา
ครับ
ครับ
ครับผมแล้วพี่เปาเองเนี่ยครับจะขยาย
ครับ
ธุรกิจของสวนอะโวคาโดเนี่ยครับไปในทิศทางไหนบ้างครับในอนาคต
อ๋อในอนาคตผมก็ คิดไว้ว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ผมอยากจะ ติดต่อ ทางห้างสรรพสินค้านะครับเพราะว่าถ้าเราอยากได้ราคา เราก็ต้องติดต่อทางห้างสรรพสินค้าพวกนี้เป็นหลัก
อืม
ครับ ช่วงนี้ผมก็กำลังติดต่ออยู่แต่ว่าคือบางทีทางห้างเขาก็รับแต่ว่าคือของเรามันน้อยเราทำสัญญายังไม่ได้
ครับ
ถ้าเราทำสัญญาปุ๊บเราต้องมีของป้อนตลอด อย่างนี้ใช่ไหม
อืมใช่ครับ
ก็ยัง คือเราของเรายังน้อยเรา ถ้าเราเซ็นสัญญาปุ๊บนี่เราต้องหาของได้หาของไม่ได้เราก็เสียตรงนั้นอีกส่วนหนึ่งเนาะมันไม่คุ้มนะครับ
ครับผม
ครับช่วงนี้ผมก็เลยขายออนไลน์บ้างขายตามที่พ่อค้าเขามาซื้อแบบ400-500 โล1,000 โลอย่างนี้นะครับผมขายประมาณอย่างนี้ไปก่อนนะครับ
อืมครับ
ครับ
สุดท้ายเนี้ยครับอยากให้พี่เปาครับ ฝากช่องทางการติดต่อของสวนนะครับ
ฝากช่องทางเหรอครับ
ครับผม
ถ้าแบบมีคนที่ว่าดูรายการหรือได้ฟังรายการของผมนะครับที่สนใจก็คือติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมก็มี สายพันธุ์ที่ว่า ทั้ง ผมกำลังทำกล้าอยู่ช่วงนี้ผมทำกล้าอยู่ประมาณ1,000 ต้นประมาณ 1,000 ต้นที่จะมาเพาะกล้า ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เรื่องกล้าหรือว่าใครสนใจที่ว่าอยากจะให้ผม เพาะกล้าพร้อมเสียบยอดเลยหรือว่าจะเอาเฉพาะกล้าต้นตอ ยังไงก็ได้นะครับ
อืม
อ๋อเบอร์โทรผมครับผม เบอร์โทรของผมคือเบอร์โทรศูนย์อะโวคาโดเหมือนฝันนะครับ เบอร์โทรผม 063-760-1786 นะครับ สนใจก็โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมไม่ปิดเครื่องนะครับ รับสายได้ตลอดนะครับ
ครับผม
ครับครับครับ
ครับคุณผู้ฟังวันนี้นะครับพวกเราก็ได้รับความรู้ และสาระมากมายนะครับเกี่ยวกับการปลูกอะโวคาโด การดูแลระหว่างปลูกจนกระทั่งเก็บเกี่ยวและขายให้กับผู้บริโภคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับครั้งนี้ครับขอขอบคุณพี่เปาจากสวนอะโวคาโดเหมือนฝันจังหวัดตากมากนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังคนไหนสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางที่คุณผู้ฟังกำลังรับชมอยู่ได้เลยนะครับ หรือหากใครสนใจหาซื้อผลผลิตทางการเกษตร จากฟาร์มเกษตรกร ก็สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ 093-317-1414 แล้วพบกันใหม่กับ FarmerSpace Podcast ใน EP ถัดไปเร็วๆนี้ เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน สวัสดีครับ